รับฟังแล้วก็มีความพร้อมที่จะไปชี้แจง สุดท้ายข้อแนะนำต่างๆ เหล่านั้นมาถึงพวกเรานะครับ เราก็มีหน้าที่ในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจรวมถึงปรับเปลี่ยนหากจำเป็น เพื่อให้กลไกทั้งหมด comply
ครับวันนี้ ผมก็มายื่นหนังสือนะครับถึง
กับรัฐธรรมนูญ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยืนยันครับว่า
ท่านชัยธวัชตุลาธนนะครับ ท่านผู้นำฝ่ายค้าน
รอวันที่
นะครับในเรื่องที่มีการตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับ
10 เมษายนเพื่อเป็นความชัดเจนมีการ ประชุมคณะกรรมการ
นายตำรวจระดับพลตำรวจเอกซึ่งเป็นถึงผบ.
ดิจิทัลวอลเล็ตนโยบาย
ตร.
นะครับ
นะครับซึ่ง
หลังจากนั้นนะครับผมมีความเชื่อมั่นครับว่าด้วยกลไกที่จะออกมาเนี่ยนะครับจะสามารถรองรับ
มีเส้นเงินเกี่ยวข้องกับบัญชีส่วยนะครับบัญชีเว็บพนันเนี่ย โยงใยไปถึงนะครับทั้งตัวของท่านเองแล้วก็
ในเรื่องของ กลไกการเดินหน้าให้เป็นไปตามกรอบกฎหมาย
ทางภรรยาแล้วก็ครอบครัว นะครับ
นะครับ แล้วก็
ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้
ยอมรับว่า อยากชี้แจงว่าในปีนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากลไกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
นะครับนับตั้งแต่ผมออกมา เปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มี
ตัวนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยแหละที่
ต่าง รวมถึงเรื่องของ technical หรือตัวแอปพลิเคชัน
มีการประสาน ขอข้อมูลนะครับเกี่ยวข้องกับการทุจริต
นะครับจะสามารถ มีความพร้อม
คอร์รัปชัน
ที่จะดำเนิน
นะครับ คือวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปมองหรอกว่าวันนี้ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับผมอยากจะให้ ทุกภาคส่วนของสังคมนะครับ
อย่าไป
มีความกระตือรือร้นนะครับในเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับแบบท่านชัยธวัชที่มาในวันนี้นะครับ
ทำลายที่สำเร็จในความ นะครับ ได้ต่อแล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมยื่นหนังสือที่ท่านแล้วนะครับทั้งท่านชัยธวัชทั้งท่านรังสิมันต์โรมนะครับก็เดี๋ยวอาจจะปรึกษากับท่านว่าเราจะมีวิธีทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับที่จะแก้ปัญหาของเรื่องส่วยนะครับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับในวงราชการซึ่งมีข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเราสามารถจะแก้ไขได้ยังไงไม่ให้มันแบบเป็นไฟไม่ฟางพอเป็นข่าวนะครับมีการตรวจจับกันนะครับแล้วก็เลิกกันไปนะผมอยากให้มันมีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้มันยั่งยืนกว่านี้นะครับ
โอเคครับก็ขอบคุณทนายตั้มนะครับที่ วันนี้ก็ อุตส่าห์นะครับนำข้อมูลเอกสารนะครับที่สำคัญมามอบให้กับพวกเราในฐานะ พรรคฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อ มี เรื่องราวนะครับการ ที่มีการกล่าวหากันว่ามีการทุจริตประพฤติมิชอบนะครับโดยเฉพาะในวงการตำรวจเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วยนะครับเรื่องที่มีข้อมูลว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับกับธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยเราในฐานะฝ่ายค้านนะครับ เราก็ต้องให้ความสำคัญนะครับที่จะต้องติดตามหาข้อมูลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ ควรจะมาขอ ข้อมูลทนายตั้มก่อนควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าไหนๆก็ทางท่านนายกก็ ตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนเรื่องนี้แล้ว นะครับก็ควรจะได้รับข้อมูลชุดนี้ นะครับแล้วก็เราเองในฐานะฝ่ายค้านนะครับ เราก็คาดหวังว่า คณะกรรมการที่ท่านนายกได้ตั้งขึ้น จะไม่เป็นกระบวนการที่เป็นมวยล้มต้มคนดูนะครับจะไม่เป็นขบวนการที่ เป็นเพียงแค่หย่าศึกแล้วก็ให้เรื่องจบๆเงียบๆกันไปนะครับเพราะเรายืนยันมาตลอดว่า เรื่อง ส่วยนะครับ โดยเฉพาะในแวดวงตำรวจนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่สามารถแก้ระบบส่วย นะครับรวมถึงระบบตั๋ว ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เนี่ยมันก็จะกระทบกับการปฏิบัติภารกิจ ของพี่น้องตำรวจที่ควรจะให้ความสำคัญกับ การดูแลนะครับความปลอดภัย สวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับแรกมากกว่าที่จะ วิ่งเต้นกันหาลำไพ่พิเศษเพื่อมาซื้อขายตำแหน่งกัน นะครับ เรื่องนี้ก็ยืนยันนะครับก็ยังไงลำดับแรกก็คงหลังจากนี้คงต้องไปขอดูข้อมูลก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวต้องคงต้องดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเข้าใจว่าคงน่าจะเกี่ยวข้องกับที่ทางทนายตั้มเคยแถลงข่าวไปแล้วนะครับ คงต้องขออนุญาตดูก่อนนะครับ
ทนายตั้มคะวันนี้เนี่ยเราก็มาที่กระบวนการของสภาแล้วเราคิดว่า มันจะสาวถึงระบบ ต่างๆที่ทนายตั้มได้ยื่นมาเมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์นี้ได้ไหมคะ
ครับก็ฟังจากที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านพูดนะครับมันก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าเท่ากับตอนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยเริ่มเห็นความสำคัญของเรื่องส่วยเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันแล้วนะครับท่านนายกเนี่ยพยายามที่ไปเชิญชวนต่างชาตินะครับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแต่ว่า ในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอยู่เยอะอยู่เลยนะครับผมก็กลัวว่ามันต่างชาติเนี่ยจะไม่รับความเชื่อมั่นนะครับ
เห็นไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านพอที่จะมี
ได้ครับ
ต่อ ขอเรื่องการเมืองหน่อย
เชิญครับเชิญครับ
วันนี้ศาลรับคำร้องเรื่องยุบพรรคแล้วอะค่ะพี่
เมื่อกี้ก็ เห็นได้ดูข่าวอยู่นะครับในระหว่างอยู่ในห้องประชุม นะครับ ก็ ศาลก็ให้เวลานะครับ15 วันนะครับในตามข่าวที่ได้อ่านนะครับ ในการที่จะยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา นะครับ ก็เราก็คงดำเนินการ
มันเป็นตามความคาดหมายที่เราได้เตรียม
ก็เป็นกระบวนการปกติจริงๆก็ถือว่า อย่างน้อยนะครับก็เป็นกระบวนการปกตินะครับที่เริ่มต้นด้วยหลังจากที่ศาลรับคำร้องแล้วเนี่ยก็ เปิดโอกาสที่ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับ
5 วันเนี่ยค่ะ ก้าวไกล เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆเราก็ได้เตรียมการมาพอสมควรก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในเรื่องการเตรียมชี้แจงแค่แก้ข้อกล่าวหา นะครับดังนั้นก็เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คือ เมื่อเราได้รับเรื่องอย่างเป็นทางการจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ทางฝ่ายกฎหมายนะครับแล้วก็แกนนำพรรคที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องทำเอกสารให้ดีที่สุด แล้วถ้าดูระยะเวลานะครับก็คงจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับ ไม่นาน แล้วก็ เราก็คงจะ ถือโอกาสนี้นะครับในช่วงระยะใกล้เคียงกันนะครับยังไม่ได้ระบุวัน ในการที่จะแถลงต่อสู้คดีต่อสาธารณะด้วยไม่ใช่เพียงแต่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ อย่างเดียว
เราจะมีหลักฐานหรือว่าคำชี้แจงอะไรที่จะไป แก้ข้อกล่าวหาบ้าง
เดี๋ยวต้องรอแถลงทีเดียวนี้ดีกว่านะครับ มันจะเป็นทั้งเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับเป็นแง่มุมทางกฎหมายด้วย ที่จะต้องต่อสู้กัน
คือปกติมันออกมาวันนี้ในระหว่างที่ฝ่ายค้านก้าวไกลเนี่ยก็ทำหน้าที่อภิปรายในสภา
ไม่ได้กระทบครับ ไม่ได้กระทบกับการทำงานแต่อย่างใดทุกอย่างก็เดินหน้านะครับแล้วก็ หลังจากที่อภิปราย152เสร็จ เราก็จะมีประชุมใหญ่ สามัญประจำปีของพรรคในวันเสาร์ ที่จะถึงนี้เลย นะครับ ก็เป็นการประชุมสามัญประจำปีนะครับที่จะต้องทำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะเป็นโอกาสที่เราจะได้พูดคุยกับสมาชิกพรรค นะครับ ทั้งที่เป็นสสแล้วก็เป็นตัวแทนสมาชิกพรรคจากทั่วประเทศ
ในระหว่างนี้ยังห่วงไหมคะว่าแบบจะมีแบบสมาชิกสสบางคนอาจจะแบบไม่ กำลังใจมันเริ่มไปแล้วอาจจะแบบไขว้เขว
โอ้มันนิ่งแล้วครับเราคุยกันมาหลายรอบแล้วในพรรค นะครับ ตอนนี้ก็เดินหน้าสู้คดีอย่างเต็มที่ซึ่งเรายัง คิดว่าอย่าเพิ่งไปสรุปนะครับว่าคดีนี้เนี่ยผลจะเป็นอย่างไร เรายังเห็นว่ามันมีข้อโต้แย้งในทางกฎหมายอยู่ นะครับประกอบกับข้อเท็จจริงที่จะมาเป็นเหตุผลโต้แย้งในทางกฎหมายด้วย ว่าทำไมแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่า สั่งให้การกระทำที่ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า พวกเรานะครับกระทำการเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยแล้วก็สั่งให้ยุติการดำเนินการการกระทำนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะ สั่งไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่า เมื่อมีการร้องนะครับ ให้มีการยุบพรรค ตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 เนี่ย จะต้องดำเนินการตัดสินว่าข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วและตัดสินยุบพรรคโดยอัตโนมัติ มันมีแง่มุมทางกฎหมายและข้อเท็จจริงที่จะต้อง ต่อสู้กันอยู่ นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าศาลมีดุลพินิจที่จะพิจารณาได้ นะครับส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์นะครับ ในเวลาใกล้เคียงกันกับการที่เราจะยื่นเอกสารต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะมีการชี้แจงต่อสาธารณะด้วยอีกครั้ง ที่ในโรงแรมแถวบางนาตราดครับ ก็มีช่วงที่เป็นจริงๆเป็นการประชุมภายใน นะครับ แต่ถ้าสื่อมวลชนไปก็อาจจะให้สัมภาษณ์อะไรได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดแจ้งอีกครั้ง นะครับ ขอบคุณมากครับ
ถามใครนะเจี๊ยบ ถามใครวะ อะไรกัน ไม่รู้ เออ งั้นฟีดภาพนะ เดินตามอย่างเดียว ฟีดภาพนะ
เอาไปข้างหน้าใช่ไหม